สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Tukta แม่บ้านในต่างแดนก็แบบว่า จั่งใดล่ะข้างนอกฝนตก ฝนตกลมแรงจั่งซี้ตลอดค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็เลยสิแบบว่ามานึ่งข้าวเหนียวกินเนาะค่ะเราก็ Tukta ก็เลยสิแบบว่าเอามาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าวิธีนึ่งข้าวเหนียว Tukta เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ หรือว่าแบบคนที่เขาเจ้าอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะเนาะ คนที่เขาเจ้าอาศัยอยู่เมืองนอกเขาเจ้านึ่งข้าวกันจั่งใดเราก็ไปหาอุปกรณ์มาได้จั่งใดเนาะค่ะเนาะก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายมื้อนี้Tukta แม่บ้านในต่างแดนก็สิแบบว่า มาสาธิตวิธีการนึ่งข้าวเหนียวก่อนเนาะอยู่นี่นะจ๊ะ And then I going to show you guys how to make sticky rice. Okay, first you guys have to wash it out first. Put the water in here and then rinse it out two times. ล้างออกก่อนนะคะเอาน้ำใส่แล้วก็ล้างออกก่อน And then rinse the water off and then do it one more time. Yeah, and then soak it and rinse it out. ล้างอีกครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ เพราะว่าเราไม่รู้เฮาบ่รู้ว่าข้าวเนาะมันมาไกลเนาะมันมาแต่ไสแหน่มาจากเมืองไทยแล้วก็มาฮอดอยู่อเมริกาเนาะเฮาก็ล้างออกก่อนเนาะเนาะโอเค And then you guys can just pour water in here and then you guys make it more like a lot. Maybe you guys should leave in the water maybe 45 minutes, okay? And this is not a lot. I gonna just leave in the water maybe 30 minutes and then after that I gonna cook it. อันนี้คือข้าวไม่เยอะนะคะข้าวบ่เยอะเด้อ Tukta ก็เลยสิแบบว่า มาไว้ในนี่ประมาณ 30 นาทีเนาะต่อจากนั้นTukta ก็สิแบบว่าเอาไปนึ่งเนาะค่ะหลังจากที่แบบว่าเฮา soak อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่ในหวดเนาะ Yes. Yeah, I put this a lot in here. Okay. And then after this ใส่น้ำในหม้อนึ่งไปแล้วนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ครึ่งนิ้วมือก็พอ อันนี้ก็คือหวดใหม่นะคะ This one is a bucket one. I'm going just show you guys how to cook in the bucket. So อันนี้ก็คือ เทใส่ในนี้เลยนะคะ เอาใส่ในนี้นะคะ Yeah, you can put in the bucket here and then you can wash it off a little bit or rinse it out. See? ตอนนี้ Tukta ก็เอาหม้อนึ่งแล้วก็หวดมาข้างใส่ไฟเดี๋ยวเนาะเปิดไฟแล้ว It's not done yet. อันนี้ก็คือที่แบบว่า ที่ Tukta มาอยู่อเมริกานะคะเนาะก็สิแบบว่านี่ค่ะเขามีขายอยู่ร้านเอเชียเนาะอันนี้คือหม้อนึ่งอันนี้ก็คือหวด แล้วก็ใส่ในนี่แล้วเนาะบ้านเฮาก็คงสิเฮ็ดเป็นแล้วล่ะแต่ว่า Tukta แบบว่า เอามาโชว์นำเสนอเพื่อนๆเนาะว่าชีวิต Tukta หรือว่าชีวิตคนไทยที่มาอยู่เมืองนอกเนาะเขาเจ้าใช้ชีวิตกันจั่งใดเนาะนี่ค่ะ คือวิธีนึ่งข้าวแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะ <laughs> เพราะว่า Tukta มักอนุรักษ์แบบบ้านๆคิดฮอดบ้านเฮาเนาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็สิเอาฝาปิดไว้ก็สิประมาณ30นาทีเนาะ30นาทีก็สิสุก And this one I can use the lid to cover this. You guys can cook another way, put in the pot. But this my video, I just gonna show you guys how to use it by bucket because I love how to cook like this. <laughs> And then you guys can find this in the market, Asia market. I think they have everywhere. Okay, and then we can wait for my sticky rice to be done in 35 minutes. โอเคค่ะอู้ร้อนร้อนโอเคค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะแบบว่ามากลับนะคะ ก็จะใช้ this ก็ได้นะคะ กลับ แต่ว่าของเดี๋ยว Tukta จะทำแบบว่าง่ายๆนะคะ Sticky rice almost done, but you have to flip it around another side. So yeah, I can show you guys how to flip it another side. And then because the top is not done yet, you have to flip it. There, it's under now. <laughs> Yeah, that's easy to do it. And then you can put it back. Maybe in 5 minutes, the ข้าวเหนียว gonna be done. You can do this. In 5 minutes, this gonna be done. เมื่อกี้กลับข้าวกลับข้างข้าวเหนียวแล้วนะจ๊ะใกล้สิสุกแล้วเดี๋ยวก็เขาก็สิปิดไปอีกจักหน่อยเนาะ This is the bucket. The bucket, I gonna put the sticky rice in here in the bucket. This is a small one. This one I got it from Thailand. And this is the biggest one. And this I just show you guys, this is the bucket. I can put ข้าวเหนียว in here, my sticky rice in here. เดี๋ยว Tukta ก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปในนี้นะคะ I going to use this one. I gonna put it in here. Yeah, I think now is my sticky rice is done. And then take this out. See, you guys, my sticky rice is done. Yeah, and then I can flip it around a little bit. This is really hot.
Yeah, you have to do this to make the steam come out first. คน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 นะจ๊ะเด้อคนคนคิดว่าบ้านเฮาเฮ็ดเป็นหมดแล้วล่ะแต่ว่า Tukta ก็แบบว่าเอามาสาธิตเอามาให้เบิ่งว่าชีวิตแม่บ้านในต่างแดนเป็นจั่งใดเนาะหรือว่าชีวิตของคนไทยที่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกินจั่งใดกันว่าหาอุปกรณ์ได้จั่งใดเนาะนี่จ้ะ Tukta ก็สิใส่เดี๋ยวล้างมือแป๊บหนึ่งโอ้โออีไลชาเดี๋ยว Tukta ก็สิเอาใส่โอ้โอฮ้อนนะคะ This is hot. Or you get use this. People from Asia or Asian or from Thailand, they are eat sticky rice with the hand. They just dump it with the hand. Yeah, now see, you can roll this, make like a ball, roll it. Look. ปั้นปั้นก่อนนะคะ This is hot. And then you can put it in here. Look, you're gonna put it in here. Now my ข้าวเหนียว is done. Or you think this is a lot, you can put it in the another one, a smaller one. Yeah. Some people, they are put in the you can put in a Tupperware or make it like a ball like this. People from Thailand or from Asia, they like to eat rice, jasmine rice or sticky rice, but this one is sticky rice. And then they eat because they don't have much a lot of bread there, they just eat rice. อยู่นี่เขาเจ้าก็สิกินขนมปังแทนข้าวด้วยจ้ะ See, <laughs> my little son, he's helping me. Okay, and then he loves to eat sticky rice. ลูกชาย ลูกชายมักกินข้าวเหนียวจ้ะ เห็นบ่ So this is sticky rice is done. Hope how to make sticky rice by bucket. This original. ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ